รับบทเป็นราชบุตรนามว่าอัญเชิญ คืนนี้น้องปอย แต่งตัวเป็นชายให้พี่น้องได้ชมการแสดงด้านหน้าเวที จากท้องเรื่องเหนือชีวิต คืนนี้สอนรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโตตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุม
เสมือน เวรกรรมเตือน มาฉุด องค์ ราชบุตรอัญเชิญบางครั้ง ยาย ขันคานบางครั้งคืนของของ มีคนรู้จัก ทักทาย ว่าเราเป็นชาย ทั้งแท่ง ทั้งด้านเรียว เนื้อแรงบางครั้งก็แข็ง ก็ล้ม บางครั้งก็หัวใจ เต้น ไม่อยากได้เห็น ผู้ชาย ให้รู้สึก นึกลาย อยากมีเชื้อสาย ผสม ต้องห้ามใจ ไม่ให้ ตลาดมันคอย จะเกิด อารมณ์ ชีวิตของอัญเชิญเกิดมา แท้ที่จริงแล้วเราอัญเชิญนั้นเป็นหญิงไม่ใช่ชาย แต่ว่าที่ต้องแต่งตัวเป็นชายเพราะเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อสัญชัย ที่เสด็จพ่ออยากจะปิดบังความจริงเกรงว่าพิชิตโอราชบุตรฝ่ายซ้ายจะคิดก่อการกบฏ แต่แม่เอ้ยดูสิถึงแม้ว่าอัญเชิญเนี่ยจะแต่งตัวเป็นชายมาตั้งแต่เล็กแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ชินเลยเวลาเห็นนางสนมที่แต่งตัวสวยๆไอเราก็อยากจะแต่งกับมันเข้าบ้างแต่ว่าก็ทำไม่ได้และดูสิมีพี่ลูกชิ้น
พบกับคุณอรชรร้อยชุด
ที่จะต้องมาประลองฝีมือ ทุกวันฉันเกลียดจะตายอยู่แล้วเนี่ย
รับบทเป็นนำลูกชิ้น